ไม่อยากยืมเงินใครเลย คุณเคยไหมว่าการยืมเงินคนอื่นเนี่ย บางทีก็ต้องโกหกนะ เพื่อให้เขาให้เรายืมเงิน ในขณะที่บางทีเราก็บอกเหตุผลการยืมไปตรงๆ แต่เขาก็ไม่ได้ให้ยืมซะอีก ลองพาตัวเองไปซบที่แห่งหนึ่งนะ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีสินเชื่อส่วนบุคคลด้วย ไม่ต้องเช็คเครดิตบูโร ซึ่งก็ให้กู้ได้สูงสุดเนี่ยถึงคนละ 50,000 บาท เขาเป็นใคร และคุณจะต้องทำยังไง ตามมาทำความเข้าใจกันก่อนกู้จริงนะ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ กับสโลแกนน่ารักของที่นี่ เงินยิ้มได้ คุณก็ยิ้มได้ด้วย ภายใต้การดูแลบริหาร โดยบริษัทเจริญชัยธุรกิจจำกัด หรือรู้จักกันในวงการสินเชื่อ คือเงินยิ้มได้ คือฟังแล้วเนี่ยหลายคนก็คงจะงงแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักกันมากนัก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เปิดบริการมานานแล้วนะ ให้สินเชื่อมาจะ 8 ปีในเดือนหน้านี้แล้ว มีใบอนุญาตเป็นสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัด ทั้งสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์แล้วก็สินเชื่อพิโกพลัส ก็สามารถจะปล่อยสินเชื่อได้สูงสุดถึง 100,000 บาท สินเชื่อพวกรายย่อยจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับประชาชนนะ เพราะว่ากลัวประชาชนเนี่ยจะไปกู้เงินนอกระบบ แต่ว่านอกระบบก็ยังไม่ลดความนิยมลงเลย การที่คุณจะใช้บริการกับบริษัทสินเชื่อเงินยิ้มได้ เขาจะมีการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ซึ่งไม่เกิน 36% ต่อปี โดยรวมแล้วดอกเบี้ยถือว่าแพงนะ ฉะนั้นคุณก็ต้องกู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็จ่ายคืนได้ไหวเป็นอันดับแรก ทีนี้เงินยิ้มได้เนี่ยจะมีบริการสินเชื่ออยู่ 3 ตัวหลักๆ ก็จะมีสินเชื่อโฉนดที่ดิน สินเชื่อเล่มรถ แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งจะพูดถึงในคลิปนี้ เพราะว่าไม่ต้องใช้ทรัพย์อะไร แล้วก็ไม่ต้องเช็คเครดิตบูโรด้วย โดยวงเงินสูงสุดก็ให้ได้ไม่เกินคนละ 50,000 บาท ดอกเบี้ย 33% ต่อปี พอบวกค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าปรับแล้วด้วยก็คิดไม่เกิน 36% ต่อปี ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยชำระได้ 1 ปี ตกผ่อนนะต่อเดือนแบบที่ยังไม่ได้บวกดอกเบี้ยเข้าไป อยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทนิดๆ แล้วคุณจะจ่ายกันไหวไหมล่ะ ก็ลองคิดทบทวนให้ดีๆ คิดกันให้หนักๆ พอคุณคิดเรื่องดอกเบี้ยแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องนี้บ้างนะ คุณจะต้องเป็นพนักงานบริษัท เป็นข้าราชการ เป็นรัฐวิสาหกิจ ที่มีรายได้ประจำแบบรายเดือน จะมีรายได้เดือนละเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เขาไม่ได้บอกเอาไว้ แต่ว่าอายุงานของคุณเนี่ยจะต้อง 1 ปีขึ้นไป แน่นอนเลยว่าใครที่ทำงานแบบมีรายได้ก็ต้องมีสลิปเงินเดือน แล้วก็รับเงินเดือนเนี่ยผ่านธนาคารกรุงไทยหรือว่า KTB รวมทั้งต้องยินยอมให้เขาได้หักบัญชีเงินเดือนเพื่อจ่ายค่างวดด้วยนะ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง คุณจะต้องหาคนค้ำประกันมาด้วยหนึ่งคน เงินยิ้มได้ก็ทำให้บางคนเนี่ยยิ้มได้จริงๆ แต่ว่าหลายๆคนเริ่มยิ้มไม่ออกกันแล้วนะ เพราะว่าบริษัทก็มีข้อจำกัด จนทำให้บางอาชีพที่มีรายได้ไม่แน่นอนเข้าถึงไม่ได้เลย และอีกปัจจัยหลักที่ตีกรอบให้แคบลงไปอีกก็คือ บริษัทเนี่ยเขาให้บริการเฉพาะคนพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ให้บริการอยู่ 7 สาขาภายในจังหวัด ฉะนั้นแล้วพี่น้องชาวสุรินทร์ใครสนใจยืมเงินกับเงินยิ้มได้ ก็ติดต่อได้ที่สาขาสำนักงานใหญ่ อยู่ในปั๊มปตทเยื้องๆกับบิ๊กซีที่อยู่ในเมือง หรือติดต่อสอบถามตามช่องทางเหล่านี้ได้เลย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ